งานเลี้ยงโต๊ะยาวถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวและฉลองปีใหม่ของกลุ่มชาติพันธุ์ฮาหนีมณฑลยูนนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน งานเลี้ยงจัดขึ้นในลู่เฉิน ซึ่งมีชาวฮาหนีอาศัยอยู่จำนวนมาก งานเลี้ยงปีนี้ถูกจัดขึ้นเป็นพิเศษ มีการจัดเลี้ยงถึง 4,065 โต๊ะ เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 65 ปีเมืองลู่เฉิน
从来就没有见过就是
ในงานจะเห็นนักท่องเที่ยวหลายคนมาร่วมงานด้วยชุดย้อนยุค
那么长的长街宴。我今天走了一下，大概有
นักท่องเที่ยวบอกว่า
2、3 公里，特别特别的开心。
ไม่เคยเห็นโต๊ะจัดเลี้ยงที่ยาวถึง 2-3 กิโลเมตรมาก่อน และรู้สึกยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองนี้ การเลี้ยงโต๊ะยาวของชาวฮาหนียังแสดงถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมอาหารที่ล้ำค่า อาหารที่นำมาจัดเลี้ยงเป็นอาหารท้องถิ่น มีทั้งไก่สไตล์ฮาหนี หนอนไม้ไผ่ทอด
糯米血肠，它
อย่างนักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่า
入口的话还比较细腻，
ถูกใจในรสชาติของข้าวเหนียวกับไส้กรอกเลือดที่เนื้อละเอียดและรสชาติเผ็ดได้ใจ
而且感觉这个肉味儿浓香。
นอกจากงานเฉลิมฉลองและอาหารรสเลิศแล้ว งานเลี้ยงโต๊ะยาวนี้ยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ที่ชาวฮาหนีร่วมกันสืบต่อประเพณีที่มีมากว่าพันปี ซึ่งพวกเขาจะได้อำลาปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุขและความอบอุ่น